ยามเย็นที่หมู่บ้านของข่อย มาทางนี้ก่อน ทักทายพี่น้องบ้านเฮานะคะ โอ้แว่นตาหายแล้ว สวัสดีค่ะ ผู้บ่าวผู้บ่าวโสด ผู้บ่าวโสดบ้านค่อย สวัสดีค่ะอยู่ดีไหมแฮง จ้า โอ้เห็นผู้ใดก็ทักทายเบิดแล้วยายอยู่ไหมเนาะสวัสดีค่ะคุณยาย โอ้บ่เห็นคนก็สวัสดีได้งดหลายเนาะ อ่าลูกค้าเยอะไหมยามแลง สวัสดีค่ะ <laughs> อยู่ดีไหมฮะ <laughs> อ่าสวัสดีผู้บ่าวอันกล้องบ่ทันนะคะ อ่าผ่านวัดนะคะ ผ่านวัดกลางวิทยาเนี่ยครูกำลังเป็นความสะอาดอยู่ นมัสการค่ะ <laughs> โอ้ยวัดยางสะอาดเลยตอนนี้ ยามเย็นนะคะที่หมู่บ้าน โพธิประสานอำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนครนะคะ บ้านทรงโบราณนะคะที่ว่ายังพอเหลืออยู่นะคะทุกคน ต่อไปก็สิบ่ค่อยมีให้เห็นแล้วนะคะมีแต่ บ้านที่ทันสมัยนะคะเยอะเลยนะคะ เออไปใส่เด้ผู้เฒ่าผู้แก่บ้านนี่ โอ้เฮ็ดหยังกินเด้ โอ้ยลุงไปใส่วะ อืมบ่เห็น ไม่ได้แวะไม่ได้เห็น หมู่บ้านของฉัน อืม เดี๋ยวแวะไปหา บ้านหลังนี้ก่อน สวัสดีค่ะเพื่อน โซ ได้มาท่องเที่ยวในหมู่บ้านนะคะอันนี้ทางผ่านที่จะกลับบ้านนะ บ้านของฉัน เห็นใครเราก็ต้องสวัสดีก่อนนะคะมารยาทที่ดี ตอนนี้ใกล้ค่ำทุกทีแล้วนะคะ นี่ไปหาสองบ้านนี้ก่อน อันนี้ทางกลับบ้านมาดามโมโพก็กลับได้นะแต่มันจะผ่านผ่านป่าช้าเก่านะคะ ผ่านป่าช้าเก่าครั้งนั้นบอกเลยว่าแบบ สะดุ้งเลยนะคะ คือที่แรงน่าดูเลย โอ้เฮ็ดยังเด้สองอันผัวเมียนี่ ฮัลโหลฮัลโหล โอ้กลับทางนี้ดีไปนอนี่ เนี่ยทางป่าช้านะคะ ไม่บ่มีไฟสวัสดีคอยตอบเลยอ่ะ ไม่ล็อกประตูใหญ่ย่างดีเลย นะ มาใหญ่ดีเด้ โอ้โหมาชุดนี้มีการแบ่งเขตนะนี่เห็นไหมมีรั้วด้วยนะ เออเนาะ บ่แม่นช่องทางที่ประตูเขาหากันบ่ พูนบ่ โอ้พากันเฮ็ดหยังดีนี่
นอน
โอ้นอนไป เออนอนมีความสุขเนาะ เออ
ไม่เบื่อมือกันนอนมึง
ฮะตาเราเมื่อย
น่านอนเย็นเย็น
ฮะเย็นๆแหละเมื่อยไป นี่เรามารบกวนเวลาพักผ่อนนะเนี่ย มาเจลีเด้ไม่ดัง
มือวิ่งแล้วนะ
ฮะเพิ่นขายของบ่เจลี
ว่าแล้วอันนู้นจะลงแล้ว
อ๋อ มาเจลีเจมอนยายมอนเมื่อยหลายบ่
เมื่อยบิดอ่ะ
ปั้นเราเมื่อย
น้องไป
เปลอ
ตั้งเปลอ
ติดเปลอคน
กินข้าวกินน้ำแล้วยัง
เชี่ย
กินแล้วเอาน้องหมาเอาน้องหมาหิว มามามา เฮ้ยนี่ นี่มีคนสิไปนำบ่ประมาณไหน ไปใส่ ไปใส่ลุงไปใส่
เอ็ด เราตอนต้ม
อ๋อ ว่าสิไปนำอันนี้ทางไปปราสาทนะคะนี่ โอ้ไปแล้วไปคนละทางก็ได้ เพราะมันมืดค่ำแล้วตอนนี้ อันนี้ลุงเขาไปทางเข้าประชานะคะ มาดามโพเคยไปครั้งหนึ่งนะทางนี้แบบมันเปรี้ยวมากนะคะทุกคนแต่ว่าลุงเนี่ยไปปะมาดามโพก่อนปะนี่ ไม่ไปดีกว่าเดี๋ยวมันมันเสี่ยงเกินไปนะคะ เดี๋ยวไอ้จุ้ยมุ้ยจุ้ยมุ้ย
เจ้าเพื่อ
ฮะเอาเจ้าเมื่อไหร่เจ้าไหม ฮะมามากิน มากินข้าวน้ำก่อนให้มากินข้าวกินน้ำก่อนนั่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 น เฮ้ยน่อ มามากินก่อน โอ้มีอาหารมาด้วย อืมมาไม่เกี่ยวว่าใช่หรอ กินยังกับข้าวมันนี่
เชื่อแต่มืดเลยล่ะ
เออกินแต่เมือกอยู่กินแต่ข้าวพูนแต่ว่ามีกับข้าวอยู่บ้า
อันนี้ละ
ไม่มีกับข้าวเหรอ
ตัวจุดเปลือกคนละบิด
อ๋อปวดหัวแห้งบ่อ๋อ ไม่ใส่อ่ะ เอาลูกอ่ะกินอ่ะกินตัวนี้อ่ะ กินอ่ะอ่ะอ่ะกิน เมื่อเอาบ้างไหมไอ้ตุ้ย เอาอยู่บ่มี มีหมกหน่อไม้เอาไหม เอาเนาะ โอ้
เอออด จอกกี้นะ
เออเนื้อจะกุ้ย
เออ
กินเลยลูก นี่ มามีอะไรบ้างกับข้าวหน่อยดูก่อน อืม วันนี้กับข้าวหนูหมดเลยนะหมดทุกอย่างเลยวันนี้จะบอกให้ อ่ะ กับข้าวหนูหมด ยี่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  โอ้ยเนาะ มีแค่หมกหน่อไม้นะคะ สองมกโอ้มกหนึ่งบ่สองหมูมกบางใหญ่เลย พอดีว่า มีคนให้มาเหมือนกันนะเดี๋ยวให้ยายมอนเนาะ มีข้าวเหนียวเยอะบ่ล่ะ
เยอะนะ
บ้า ยบ่นะ ไว้ย่างดีเลย
เอาไป
ย่างบ่ไหวมันบ่นี่
ไปเลย
ไหวอยู่เหรออ่ะ
โตหมด
อืม
มือเกอหมด
พอสิไปน้ำบ่ได้เลย เมื่อยแรงอ่ะ ฮะพักผ่อน มามันก็กินแล้วนี่ ฮะ
จอกกี้
เออเจ้ากุ้ย เอาเจ้ากุ้ยอย่างดีเชียว อืม อิลิตาแล้วแต่ไหนได้
อืม
จูได้ กับข้าวหนูก็บ่มีมานี่ ผ่านมากเลยเออไปแวะ เยี่ยมยายมอนก่อนนะไป กินแซ่บเลยนะ นี่ร่อนกินแซ่บเลย ไม่มีตัวเลย หมด หมดตัวอย่างตัวแนว อะไรอ่ะฮะอะไรอ่ะเยี่ยมแล้วไม่ใช่เหรอยกขึ้นรถเลยเนี่ยฮะ มีถุงมามาหาถุงให้ น้องหมาก่อน ตะวันก็ส่องแสงความสดใส อ้าวก็กินติล่ะฮะ กินกินไอ้ตุ้ยมุ้ย กินเลย <laughs> บักตุ้ยมุ้ย อืม มาใส่ถุงให้มา กินเลย ถ้ากินในบดจะจ้องให้มันกิน ทีหลังเด้อ ตุยมุ้ย
ดื้อนะ
ฮะ
คืออันนี้ดื้อ
เออแต่อันน่ะภาษาดื้อแน่นี่นะไก่กินเลย อืมกินเลยลูก กินกินน่ะนะ แล่นตามเฮาอีกอ๋อ เอ๊ะ มานี่มานี่เร็ว มาน่ะกินแล้ว กินแล้ว กินกินกินอิ่ม มาเยมอนฮะกินเลย ยายยายอิ่มเหรอ อ้าวขี้ดื้อ ฮะ กินเลยกินเลย
ดื้อชึ่ง
คุณ
คุยเอิด
เออ
คุยเอิดเป็นพูด
หมายายมอนพี่น้องนี่
คุยเอิด
เป็นตะแพงขนาดเลย นะ หมายายมอนนะคะ กินนะ ปุ่น
ไม่เชื่อดื้อนะ
อืมบ่เป็นหยังดอกบ่กินก็จงไว้ให้เพิ่นกิน โตโตโตเพิ่นน่ะเอ้ยสิได้อิทธิฤทธิ์อีก แน่ เฮาบัดนี้ เมื่อปะเลยเด้อ ไปเอาเข้าไปในเฮือนบัดนี้ ฮะ
ยามชูเนี่ย
อันไปใส่เด้อ
มันชูเนี่ยเอา
อ่ะเอาไปให้เพิ่น
จอคุยไอ้ชูเนี่ยไป
อืม ฮะให้หนูอยู่บ่
ไปเอาหมูอ่อนแล้วว่าโน่นละ
เอ อนึกว่าให้หนูเนาะ
อันนี้ชูเนี่ยคือ
<laughs> มันดื้อ
ตาตากันคือ
อันยังยังยังหาหนึ่งเออ อยากเมื่อน้ำ หืมกินอิ่มจะอยากเมื่อน้ำอีก ไปอยู่น้ำพี่นี่กับข้าวเพียบเลยนะ พูดนะ
เคยเฮิม
<laughs> เออมันบ่มีหมู่เนาะ แมทอีกได้ก่อนจอใหม่เด้อ นะ <laughs> มัน
เคยเฮิม
มันดื้อ ฮะ
อันเคยเฮิมไปละ
เออนะเออเมื่อก็ได้ลูกเด้อ เมื่อละเมื่อละ เมื่อละนะ เออนะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ